สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับวิธีการแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันรวมถึงคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ เอ่อชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบคลิปวิดีโอออกจาก YouTube ครับ โดย เอ่อในคลิปนี้จะทำผ่านหน้าเว็บ เอ่อ YouTube Studio กันนะครับ จากคอมพิวเตอร์ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังในส่วนของ เอ่อเว็บไซต์ studio dot youtube dot com กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของเอ่อหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูแท็บเมนูคอนเทนต์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกในส่วนของเอ่อคอนเทนต์เข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในส่วนของแท็บเมนูคอนเทนต์แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกคลิปที่เราจะ เอ่อต้องการลบนะครับ โดยผมจะทำการลบในคลิปและ เอ่อที่ลูกศรได้ทำการได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ก็เอาในส่วนของ เอ่อไปคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าคลิปที่เราได้ทำการเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นตามรูปนะครับ เมื่อเราคลิกที่กล่องเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเม- เอ่อแท็บเมนูที่เขียนว่า More Action กันได้เลยครับ ซึ่งจะเป็นแท็บสี เอ่อ ดำๆนะครับ เมื่อเลือกมายังแท็บ More Action แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะมี Pop up แสดงขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของ เอ่อ เมนู Delete Forever กันได้เลยครับ หลังจาก เอ่อ คลิกเมนู Delete Forever กันแล้วนะครับ ก็จะมี Pop up ให้เรา เอ่อตรวจสอบกันอีกรอบนึงครับ ว่าเราจะลบหรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการลบก็ให้เรา เอ่อ คลิกไปที่ช่องได้เลยครับ เมื่อเราคลิกไปที่ช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนู Delete Forever กันได้เลยครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการลบ ออกไปนะครับ หลังจาก คลิกไปแล้วนะครับระบบก็จะทำการ ลบคลิปวิดีโอออกจากช่อง YouTube ของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการรอสักครู่ครับ เมื่อ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในส่วนของ หน้าคอนเทนต์กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะไม่มีคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการลบออกไปแล้วนะครับ แล้วในสำหรับคลิปการลบวิดีโอ จากหน้า YouTube Studio ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ